วันนี้มาชมมวยไทยในรุ่นน้ำหนัก 125 ปอนด์ ระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คือเพชรภูผา ช้างมงคลมวยไทย อายุ 15 ปี สูง 165 เซนติเมตร มาจากประเทศไทย ส่วนคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงิน ริยาด บุตซาฮา อายุ 15 ปีเท่ากัน สูง 175 เซนติเมตร มาจากประเทศฝรั่งเศส วันนี้ไทยกับฝรั่งเศสเจอกันนะครับ เพชรภูผาเนี่ยชกมา 6 ครั้ง ชนะ 4 แพ้ 2 ไม่มีเสมอนะครับ มาจากจังหวัดสงขลาประเทศไทยนะครับ ส่วนริยาด บุตซาฮาเนี่ยชกมา 5 ครั้ง ชนะ 3 แพ้ 2 ไม่มีเสมอเหมือนกันนะครับ สถิติใกล้เคียงกันเลยนะครับ น้ำหนักเท่ากัน อายุเท่ากันนะครับ ต่างกันที่ความสูงนะครับ ความสูงเนี่ยห่างกันอยู่ 10 เซนนะครับ ริยาดนี่สูง 175 ส่วนเพชรภูผาชก เอ้ย ขออภัย สูง 165 เซนติเมตร ต่างกันอยู่ 10 เซนนะครับ ก็ไหว้ครูกันอยู่นะครับ ตามฉบับแม่ไม้มวยไทย เพชรภูผาช้างมงคลมวยไทยนะครับ จากจังหวัดสงขลานะครับ ก็ไหว้ครูกันไปก่อน เสร็จแล้วก็มาฟังกติกาจากกรรมการนะครับ ก็เตรียมความพร้อมกันไปก่อนนะครับ กรรมการเรียกมาก่อนนะครับ เช็ดนวมเช็ดหน้าก่อน พร้อมแล้ว <coughs> ดูยกที่ 1 เลย เตะ แลกเตะกันอยู่ ยังเป็นริยาดพยายามเดินเข้ามานะครับ สูงกว่าได้ลอยกว่า เตะ เตะเน้นๆ เลย เอา เตะอีกครั้ง เอา เพชรภูผาก็พยายามจะสวนคืนอยู่ ถีบไว้ เอา เตะอีกครั้ง โอ้ ริยาดนี่เน้นเลยนะครับ ตอนนี้ ได้เปรียบช่วงชกเนี่ย เตะเน้นๆ เลย กะก้านคอเลย เอา เพชรภูผาถีบไว้ ถีบคืนเหมือนกัน ริยาดพยายามเดินเข้าอยู่นะครับ เตะ โอ้ เอา เตะคืนเหมือนกัน เพชรภูผา ยังแลกเตะกันอยู่ มวยต่างชาติมาถึงนี่เขาไม่ค่อยได้ดูเชิงเท่าไหร่นะ มาถึงทำได้ทำเลยนะครับ มาข้างหน้า มาข้างหน้า เตะ โอ้ กะก้านคออยู่นะครับ ตอนนี้ริยาด เพชรภูผาเตะพับนอก เล่นฐานล่างให้ต่ำลงมาเท่ากัน ถีบเพชรภูผา ริยาดหมัดแทงเข่า โอ้ ดอกนี้ทำได้ดีเลยนะครับ ถีบ ริยัดเล็งอยู่ หมัดเข้าหน้า หมัดเข้าลำตัว เตะตาม โอ้ เพชรภูผาเตะวืด ตอนนี้เป็นงานหนักของเพชรภูผา โอ้ เตะวืดคืนเหมือนกัน ต้องหาทางเข้าใกล้ให้ได้นะครับ เพชรภูผา อยู่ด้านนอกโดนเตะหนักๆ เลยนะครับ เตะคืนอยู่ หมัดเข้าหน้าเลย ริยัด ริยัดถีบ เตะวืด เตะ โดนหมัดของริยัด ริยัดหมัดเข้าหน้า หมัดเข้าหน้า โอ้ กดคอมา กดคอมา แทงเข่า เหวี่ยงออกมา กรรมการแยกมาก่อน โอ้ วิ่งจากมุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่งเลยนะครับ ริยัดจับ เพชรภูผาถีบ โอ้ โดนหมัดสวนเลย หมัดเข้าหน้าเข้าลำตัว เตะพับนอก แต่เพชรภูผายังเดินลุยอยู่ ริยัดยับ ริยัดหมัดเข้าหน้า หมัดเข้าหน้า เตะอีกครั้ง เน้นๆ เลยริยัดเนี่ย เพชรภูผาเตะคืนเหมือนกัน โอ้ ริยัดศอก เพชรภูผาเตะพับนอก เตะพับนอกเลย เล่นฐานล่างให้ต่ำมาเท่ากัน โอ้ โดดแทงเข่าใส่หัวไหล่เลย ริยัดหมัดเข้าลำตัว เตะ โอ้ จะโดนก้านคอหรือเปล่า ตอนนี้สัญญาณเตือนแล้วนะครับ เพชรภูผากำลังหาทางเข้าใกล้อยู่ตอนนี้ แต่ริยัดนี่ไม่ให้เข้าใกล้แล้ว โอ้ เพชรภูผาถีบไว้ ริยัดพยายามยับไว้ เตะไว้ เพชรภูผาเตะ เตะ เรียนมาข้างหน้าเข้าลำตัว กระโดดแทงเข่า โอ้ ลูกหนักๆ ทั้งนั้นเลยครับ ริยัดเนี่ย แทบจะเลือกเป้าได้เลย เพชรภูผาถีบ ริยัดยับแล้วหมัด หมัดศอก ทั้งหมัดทั้งศอกสารพัดเข้าไปเลยตอนนี้ เพชรภูผาหมัดเข้าลำตัว หมัดเข้าลำตัว หมดยกที่ 1 นะครับ โอ้ เป็นงานหนักของเพชรภูผาเลยนะครับ ยังเข้าใกล้ไม่ได้เท่าไหร่เลย ว่าตอนยกที่ 2 นะครับ กรรมการกำลังเรียกมาอยู่ พร้อมแล้วกรรมการสั่งลุย ดูยก 2 ยังสู้กันอยู่กลางเวทีอยู่ ตอนนี้เป็นเพชรภูผาเดินบ้างนะครับ ต้องเอาคืน ต้องเข้าใกล้ให้ได้แล้วเพชรภูผา ริยัดหมัดเข้าหน้าเข้าลำตัว เพชรภูผาเตะสวนเลย ถีบ ริยัดถีบหน้าเลย โอ้ เพชรภูผาหมัดเข้าหน้า โอ้ โดนเข่าเลย เพชรริยัดนี่กดเข้ามาแทงเข่า แทงเข่าเลย เหวี่ยง เหวี่ยงไป แทงเข่า โอ้ แลกเข่ากันอยู่ แลกเข่ากันอยู่ เอา กรรมการแยกมาก่อน โอ้ย อีลุงตุงนังกันแล้วตอนนี้ เพชรภูผาหมัดยับ โอ้ ขออภัย ริยัดหมัดแล้ว หมัดยับ หมัดยับ เตะ โอ้ หนักๆ ทั้งนั้นเลยครับ ริยาดทั้งหมัดเข้าหน้า ยับหมัดยับ เพชรภูผาถีบไว้ เพชรภูผาหมัดเข้าลำตัว ยัดหมัดแล้วเตะ โอ้ เตะกระเด็นไปเลย กะก้านคอเลยนะครับ แต่ยังโดนการ์ดอยู่ เตะพับนอก ยับยับ เตะอีกครั้งหนึ่ง โอ้ ริยาดเนี่ยเน้นเป้าไหนก็ได้เลยตอนนี้ เพชรภูผาหมัดเข้าหน้า หมัดวืดโดนศอกสวนเลย เอ้า กดเข้ามาแทงเข่า แทงเข่า แลกเข่ากันอยู่ เอ้า แลกเข้าไปแลกเข้ามากรรมการแยกมาก่อน โอ้ ริยาดนี่อยากเตะตรงไหน อยากทำตรงไหนทำได้ ใช่ หมัดเข้าหน้า เพชรภูผาเตะ ริยาดหมัดเข้าหน้า หมัดเข้าหน้า โอ้ย หน้าหงายไปเลย เพชรภูผา ริยาดหมัดเข้าหน้าครั้งหนึ่ง เพชรภูผาถีบไว้ เพชรภูผาหมัดเข้าลำตัว ริยาดเตะสวนเลย เพชรภูผาเตะคืนเหมือนกัน หมัดเข้าหน้า โอ้ เตะวืดเลย หมัดฮุบอีก โอ้ ตอนนี้เพชรภูผาต้องเดินเข้าให้ได้ เพชรภูผาหมัดเข้าหน้า เตะ เอ้า โอ้ ก็โดนสวนคืนเหมือนกัน ริยาดก็สวนคืน ยับไว้ ตอนนี้แลกกันสุดมันเลยนะครับ ตอนนี้ เพชรภูผานี่ยัง โอ้ ริยาดศอกกลับ เพชรภูผาหมัด หมัดของเพชรภูผายังวืดอยู่นะครับ ยังเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาอยู่ แล้วก็วืดไปวืดมาอยู่ เพชรภูผาหมัดเข้าลำตัว ริยาดหมัดเข้าหน้า หมัดเข้าหน้า เตะ หมดยกที่ โอ้ ไม่ใช่ครับ โดนกระจับนะครับ โดนกระจับ เตะโดนกระจับ ขออภัยนะครับ กรรมการเข้ามาห้าม แล้วก็เตือนก่อนนะครับ ว่าระวังกระจับหน่อย หมัดยับเข้าหน้า ริยาดหมัดเข้าหน้า เตะ ก้านคอเลยนะครับ ภูผาเตะเหมือนกัน เพชรภูผาเตะ โอ้ โดนถีบไว้อยู่ ริยาดหมัดแล้วก็เตะ เด่นที่ถ้าบ่โดนการ์ดกับก้านคอเลยนะครับ ริยาดเนี่ย ริยาดหมัดเข้าหน้า หมัดเข้าหน้า เพชรภูผาเตะคืนเหมือนกัน หมัดเข้าลำตัว เพชรภูผาหมัดเข้า โอ้ โดนศอกสวนเลย ริยาดหมัดแล้วก็เตะ หมัดแล้วก็เตะ ฟันศอก เตะอีก โอ้ ริยาดเนี่ยเลือกเป้าเน้นๆ เลยนะครับ หมดยกที่ 2 อันนี้หมดยกจริงๆ นะครับ ผ่านไปสองยกนี่ยังเป็นริยาดออกอาวุธได้ชัดเจนกว่าอยู่นะครับ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ มวยไทย หมัดเดียวโป้งเดียวจอดได้ มาดูว่าเพชรภูผาจะแก้เกมยังไงนะครับ เข้าถึงตัวหรือเปล่า พร้อมแล้วกรรมการสั่งลุยด้วยยกที่ 3 เลย เพชรภูผาเดินเตะ อ้าว เพชรภูผาจะเข้าไปโดนถีบไว้อยู่ ริยาดหมัดแล้วก็เตะ เพชรภูผาเตะคืน อ้าว ริยาดหมัดยับยับไว้ ยับหมัดเข้าตัวเข้าหน้า อ้าว เพชรภูผาเตะ กดคอมาแทงเข่าเลย ริยาดแทงเข่า แทงเข่า เพชรภูผาเหวี่ยง อ้าว ต่างคนต่างเหวี่ยง เอาเหวี่ยง โอ้ หัวเสียบ โอ้ กรรมการจับไว้เกือบตกเวทีเลยนะครับ กรรมการจับขาไว้ทันอยู่ ริยัดหมัดยับ มันเพชรภูผาก็เตะ หมัดเข้าลำตัว โอ้ ริยัดกดคอมาแทงเข่าเลย เอ้า เหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมาอยู่ หาจังหวะแทงเข่ากันอยู่ แลกเข่ากันอยู่ ริยัดก็แทง เพชรภูผาก็แทงอยู่ เอ้า แทงเข่า เหวี่ยง โอ้ เหวี่ยงหลายตลบเลย กรรมการแยกมาก่อน โอ้ ตัวเล็กแต่แข็งแกร่งอยู่นะครับ เพชรภูผา ริยัดเตะ เพชรภูผาเล็งเป้าอยู่ หาจังหวะ โอ้ โดนกอดไว้ กอดไว้ ริยัดพยายามจะกดคอมาแทงเข่าอยู่นะครับ แต่ริยัดพยายามจะแทงเข่า เพชรภูผาก็เบี่ยง โอ้ ขาอ่อนลงไป กรรมการต้องแยกก่อนนะครับ เบี่ยงไปเบี่ยงมาอยู่ เพชรภูผาก็ไม่ได้แทงเข่าได้ง่ายนะ เดินเลยเพชรภูผาเตะวืด ริยัดหมัดฮุบแทงเข่า โอ้ แทงเข่าดื้อๆ เลย เพชรภูผาหมัดเข้าลำตัวเลย อ้าว เพชรภูผาไล่แล้วตอนนี้ ต่างคนต่างโดน โอ้ เตะเฉี่ยวหน้าไป ริยัดหมัดเข้าหน้าแทงเข่า โอ้ หมัดไม่โดนแต่เข่าโดนอยู่ ดันเข้ามุม กรรมการก็แยก ริยัดว่าไง ริยัดว่าไง เพชรภูผาถีบ เพชรภูผาเตะ เฉี่ยวไป ยังไม่โดน ริยัดเตะ ของริยัดเข้าเต็มๆ เลยนะครับ เพชรภูผาเตะคืน เอ้า เพชรภูผาหมัดเข้าหน้า หมัดเข้าหน้าครั้งหนึ่ง ริยัดก็หมัดฮุบคืนอยู่ เอ้า เตะวืด เพชรภูผาไล่ เพชรภูผาหมัดเข้าหน้า โอ้ หมัดเข้าหน้าก็มีอาการเป๋ไปเหมือนกันนะ ริยัดเตะสวนเลย กดคอมาแทงเข่า แลกเข่ากันอยู่ แลกเข่ากันอยู่ กรรมการก็แยกก่อน ลุยใหม่ เพชรแลกเตะกันอยู่ เพชรภูผาหมัดวืด โดนถีบไว้ เอา ริยัดมันยับ มันยับ ฟันศอก โอ้ ศอกดอกนี้เข้า แต่เพชรภูผาเนี่ยยังไม่มีอาการอะไรนะครับ เพชรภูผาแทงเข่าคืนอยู่ ต้องแทงไปเรื่อยนะครับ เพชรภูผาให้ได้โดน เอาหมัดฮุบคืน โอ้ แลกหมัด แลกหมัด โอ้ ต่างคนต่างโดน ริยัดก็หมัดฮุบ เพชรภูผาเตะวืด ถีบไว้ โอ้ ต่างคนต่างโดนอยู่ครับ ตอนต่างคนต่างโดน ตอนนี้กอดไว้ เบี่ยงเข้าเชือก เบี่ยงเข้าเชือก โอ้ หัวนอกเชือกไปครั้งหนึ่ง กรรมการจับไว้ก่อน เดี๋ยวตกเวทีอีก ริยัดเล็งเป้าแล้วตอนนี้ หาเอาหมดยกที่ 3 โอ้ ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะครับ ต่างคนต่างโดนอยู่ เหลืออีกสองยกนะครับ กรรมการเรียกมาอยู่ มาว่าตอนยกที่ 4 นะครับ พร้อมแล้วสั่งลุยในยกที่ 4 เลย เพชรผาเดินไล่ตอนเพชรผาเตะวืด ริยัดกดคอมา เอาแลกเข่ากันอยู่ แลกเข่ากันอยู่ ต่างคนต่างแทง แลกเข่ากันไป แลกเข่ากันมา เอากรรมการแยกก่อน โอ้ เข่าจะโดนกรรมการเลยนะครับ เพชรผาเดินไล่แล้ว เพชรผาจะเอาคืนแล้ว ริยัดยับยับแล้วก็เตะ เพชรผาถีบไว้ ริยัดมาข้างหน้าแทงเข่า ริยัดนี่เข่าได้เน้น โอ้ ริยัดยับยับแทงเข่า อ้าว จับขาได้เหวี่ยงล้มลงไปเลย โอ้ เริ่มลุกช้าแล้ว เริ่มลุกช้าแล้วริยัด เพชรผาถีบ ริยัดหมัดแล้วก็แทงเข่า ยับไว้ เพชรผาเตะสวนเลย โอ้ เพชรผาหมัดเข้าหน้า ริยัดหน้าหงายไปเหมือนกัน ริยัดจะเอาคืนแล้ว ริยัดจะเอาคืนแล้ว ริยัดหมัดยับยับแล้วก็แทงเข่า โอ้ แทงเข่าเข้าติดกดมันแทงเข่าอีกครั้งหนึ่ง โอ้ เข่าได้น้ำได้เนื้อเลยครับของริยัดเนี่ย แทงเข่าแลกเข่ากันอยู่ แลกเข่ากันอยู่ ต่างคนต่างแทง ต่างคนต่างแทง เอากรรมการยังปล่อยให้แทงเข่ากันอยู่ อ้าว พอแล้ว พอแล้ว กรรมการจับแยกเลย ต่างคนต่างแทงอยู่วงในเนี่ย เอาเตะ ริยัด เพชรผาหมัดเข้าหน้า เพชรผาหมัดเข้าหน้า เอาเดินไล่แล้ว ริยัดเตะสวน ริยัดแทงเข่า โอ้ กดเข้ามา กดคอมา เพชรผาก็พยายามแทงเข่าคืนเหมือนกัน ต่างคนต่างเริ่มป้อแป้แล้วครับ ยกที่ 4 แล้ว ริยัดมันยับเข้าหน้า มันยับเข้าหน้า มันยับเข้าหน้า เอากดลงมาแทงเข่า เพชรผาก็แทงเข่าคืน มันเอาเหวี่ยงล้มลงไปเลย ล้มไปด้วยกันทั้งคู่เลย เพชรผาเดินไล่อย่างเดิม เพชรผาเตะ ริยัดหมัดฮุบ หมัดฮุบ หมัดเข้าหน้า หมัดเข้าหน้า เข้าหน้า เพชรผาเตะสวน ริยัดหมัดเข้าหน้า แทงเข่า โอ้ นี่เอาไล่กัน หมัดแทงหมัดกันอยู่ เอาเบี่ยงไปเบี่ยงมา เอาเหวี่ยงล้มลงไปอีกครั้งหนึ่ง โอ้ นอนกอดกันไปเลยนะครับ ป้อแป้ไปด้วยกันทั้งคู่แล้ว เพชรผาเดินไล่ โอ้ ริยัดหมัดยับไว้ ริยัดหมัดยับไว้ ยับไว้ เอากดคอมา เอาเหวี่ยงไม่ล้มนะครับ โดนเชือกอยู่ แทงเข่าเลย ริยัดนะ กอดกันไปกอดกันมา กรรมการแยกมาก่อน เพชรผาเตะ ริยัดหมัด หมัดยับไว้อยู่ หมัดฮุบไว้ หมัดฮุบไว้ แทงเข่าอีกครั้งหนึ่ง ริยัดหมัดแทงเข่า โอ้ แทงเข่าได้น้ำได้เนื้อเลย ยับไว้ ยับไว้ เอ้า แทงเข่าอีกครั้งหนึ่ง โอ้ ริยัดเนี่ยแช่ยับแล้วก็แทงเข่าได้สบายเลยนะครับ สูงกว่าเนี่ย เพชรผาว่าไง เข้าใกล้ได้ไหม เพชรผาเตะวืด ถีบ เอาหมดยกที่ 4 นะครับ โอ้ ผ่านไป 4 ยกก็ป้อแป้กันไปทั้งคู่เหมือนกันนะครับ เหลืออีกยกที่ 5 ยกสุดท้ายอยู่นะครับ กรรมการเรียกออกมาก่อน พี่เลี้ยงก็ลงไปก่อน กรรมการเช็ดนวมเช็ดนายก่อน เตรียมความพร้อมก่อน จับมือทักทายกันก่อนยกสุดท้ายนะครับ พร้อมแล้วสั่งลุย ยกสุดท้าย ยกที่ 5 นะครับ ริยาดก็หมัดฮุบแล้วก็เตะ เพชรภูผาจะเอาคืนแล้ว ริยาดถีบไว้ หมัดฮุบแล้วก็เตะอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เพชรภูผายังไม่ได้สักหมัดเลยนะ โดนริยาดหมัดแล้วก็เตะอีกครั้งหนึ่ง สามชุดแล้ว สาม แทงเข่าอีกครั้งหนึ่ง เหวี่ยงล้มลงไปเลย โอ้ เพชรภูผาได้เข่าแค่ครั้งเดียวอยู่ นอกนั้นเป็นของริยาดเลย ยันหมัดฮุบแล้วก็ยังไม่เตะ เตะเลย เตะเลย ยับยับเตะ แต่เฉียบไป เพชรภูผาไล่เข้ามา จะเอาคืน หมัดเข้าหน้า โอ้ ริยาดก็หมัดคืนเหมือนกัน ถีบ หมัดยับเข้าหน้า หมัดเข้าลำตัว หมัดเข้าหน้า หมัดเข้าหน้า หมัด โอ้ ริยาดมาเป็นชุด มาเป็นชุดเลย หมัดมาเป็นชุดเลย เพชรภูผาหมัดคืนเหมือนกัน ได้หมัดหนึ่งอยู่ หมัดวืดดอกนี้กด โอ้ โดนกดแทงเข่าเลย โอ้ หมัดวืดละหลวงไปโดนริยาดกลับคอแทงเข่าเลย เพชรภูผา ริยาดก็ยับไว้ เตะพับนอก ยับยับแล้วก็เตะพับนอกอีก โอ้ เพชรภูผาได้หมัดหนึ่งอยู่ ได้คืนอยู่หมัดหนึ่งครับ แต่โดนเข่า โดนเข่าอีกไหม โอ้ ริยาดนี่เอาคืนสองดอกใหญ่ๆ เลย แทงเข่าอีกครั้งหนึ่ง เอากดคอมา กดคอลงมา โอ้ กดคอมา จะแทงเข่าชนะได้ไหม โอ้ ไม่ได้ กรรมการแยกก่อนนะครับ เพชรภูผาเดินลุย เพชรภูผาหมัด หมัดเข้าหน้าเข้าลำตัว โอ้ กอดคอแทงเข่าเลย ริยาด เอาเหวี่ยงล้มลงไปอีกเลย โอ้ นอนกองกันออกยอกเลย กรรมการว่าไง กรรมการให้ใส่ฟันยางก่อน ฟันยางหลุดนะครับ ฟันยางหลุดอยู่ริยาด กรรมการบอกกัดไว้แน่นๆ นะครับ เอาลุย ปลายยกที่ 3 แล้วนะครับ เพชรภูผายังเดินไล่อยู่ โอ้ ริยาดหมัดแล้วก็แทงเข่า ตอนนี้ริยาดไล่หมัด โอ้ ศอกเข้าไป แล้วกดคอล็อกไว้เลย เพชรภูผาหมัดเข้าลำตัว ริยาดเตะ โอ้ หมัดยาวก็เตะ เตะทีเนี่ยแทบจะกระเด็นเลยนะครับ เตะหนักอยู่เหมือนกันริยาด เพชรภูผาหมัด แต่ยังไม่ถึงดีเท่าไหร่อะ ริยาดหมัดแล้วก็เตะ เข้าเต็มเลย แทงเข่า โอ้ ฟันศอก ฟันศอกครั้งหนึ่ง แทงเข่า โอ้ แทงเข่าแล้วเสียหลักล้มลงไปเลยริยาด ผมมาเป็นชุดใหญ่ๆ เลยนะครับริยาด เพชรภูผาไล่แล้ว ตอนนี้จะเอาคืนแล้ว จะหมดยกแล้ว ริยาดยับแล้วก็เตะ โอ้ มาแล้วโดนถีบ โอ้ โดนหมัดคืนเหมือนกัน ยัดแทงเข่า ฟันศอก หมัดเข้าหน้า หมัดเข้าหน้า โอ้ เพชรผาหลบมาได้ เพชรผาเตะ เอ้า เรียนหมัดสวน ริยัดฟันศอก อ้าว กดคอไว้ ดันเข้าเชือก กรรมการก็แยกมา ออกมาวางกลางเวที เอาหมดยกนะครับ โอ้ สุดท้ายก็เป็นพี่เป็นน้อง ขอโทษขออภัยกันนะครับ กรรมการก็มาชูมือให้ ก็เป็นว่าริยาด บุสฮาจากฝรั่งเศสชนะไป 49 ต่อ 47 นะครับ กรรมการก็มาชูมือให้นะครับ ก็ยินดีกับผู้ชนะ เป็นกำลังใจให้เพชรภูผาจากจังหวัดสงขลาประเทศไทยนะครับ ยินดีกับผู้ชนะนะครับ